เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันกับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับโดยวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จัดมาให้ สิบ เกมนะครับก็จะมีทั้งแบบเป็นเกมที่แบบ Open World เกม เอฟ พี เอส Action เกม อาร์ พี จี มีครบทุกแบบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เป็นเกมที่แบบภาพสวยด้วย แล้วก็แบบมาโคตรใหม่ด้วยนะครับแบบบางเกมเนี่ยนะครับเพิ่งเปิดให้ลงทะเบียนวันนี้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเกมอะไรบ้างนะฮะโอเคจัดไปฮะ เริ่มกันกับเกมที่ สิบ นะครับกับ Legacy of Hero นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แบบมาใหม่แล้วก็ภาพโคตรสวยเลยนะครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว พี วี พี Arena นะครับหรือว่าเป็นเหมือนกับเกมยึดธงนั่นเองนะครับก็คือเราจะได้รับบทเป็นอัศวินนะครับก็จะมีทั้งโล่มีทั้งมีดดาบนะครับที่จะต้องต่อสู้กันนะครับเพื่อที่จะยึดจุดให้ได้นะครับโดยตัวเกมเนี่ยนะครับก็เราสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับช่วยกันต่อสู้ยึดจุดนะครับเกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะใช้จังหวะค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าการใช้สกง skill การต่อสู้หรือว่าการป้องกันของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะใช้เป็นจังหวะนะฮะ ถ้าเราเสียจังหวะแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะครับเราอาจจะโดนทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยสวนกลับแบบยับยับเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับภาพก็สวยแล้วก็เพิ่งมาใหม่ด้วยนะฮะ เกมที่ เก้า นะครับ Genshin Impact นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอย่างมากนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็ใกล้จะเปิดในเซิร์ฟไทยในประเทศไทยแล้วนะครับรู้สึกว่าน่าจะเปิดพรุ่งนี้มั้งนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับกราฟิกเนี่ยแบบต้องเครื่องแบบระดับ high-end อ่ะถึงจะเล่นได้นะครับแม่งมีในมือถือ พี ซี พี เอส โฟร์ ก็มีนะครับเป็นเกมที่แบบน่าสนใจมากๆสำหรับเกมนี้นะครับระบบเนี่ยก็เยอะนะครับภาพสวยนะครับมีภารกงภารกิจตามดำเนินตามเนื้อเรื่องให้เราได้ทำนะครับใครที่ชอบเกมแนว Open World เสพบรรยากาศภายในเกมแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยนะเกมนี้นะครับแต่ว่าเครื่องเพื่อนๆนี่จะต้องแรงหน่อยนะครับวันนี้นะครับเราสามารถที่จะโหลดตัวเกมล่วงหน้ากันได้แล้วนะครับพรุ่งนี้เซิร์ฟเวอร์จะออนไลน์พร้อมกันนะครับวันที่ ยี่สิบแปดนะฮะก็รอเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมอลังการงานสร้างแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะไปโหลดกันดูนะครับรับรองสนุกแน่นอนนะฮะ เกมที่ แปด FOG Battle Royale นะครับใครที่เบื่อเกม MOBA แบบเดิมๆเนี่ยนะฮะลองมาเล่นเกมนี้กันได้นะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Battle Royale ผสมกันกับแนว MOBA นะครับมุมมองตัวเกมก็จะเป็นแบบมุมมองด้านบนนะฮะโดยเราจะต้องเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายนะฮะนั่นไงเจอคนแล้วฮะฆ่าเลยครับผมโอ้โหนะครับ นี่ครับเป็นไงนะฮะสุดยอดนะครับตัวเกมนี้นะครับมันเป็นเกมแนวผสมกันกับแนว MOBA นะครับก็คือมันจะมีพวกสกง skill ให้เราได้ใช้กันด้วยนะครับของเนี่ยก็มีให้เราได้เก็บนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ drop ตาม monster นะครับของที่มีให้เราได้เก็บนะครับให้เราได้ตีกล่องสมบัตินะฮะคือมันเป็นเกมที่แบบน่าสนใจมากๆนะฮะอาวุธเนี่ยมีทั้งดาบมีทั้งหอกค้อนนะครับดาบสั้นดาบยาวเนี่ยธนูมีหมดเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนรองทงรองเท้าหมวกอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถจะใส่ได้นะครับเพิ่มความสามารถให้กับตัวของเรานะฮะให้สนใจเกมแนว Battle Royale ผสมกันกับแนว MOBA นะครับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีให้โหลดใน Play Store ไทยนะเพื่อนๆสามารถที่จะโหลด Apk ไปติดตั้งกันได้ใต้คลิปเลยนะฮะ เกมที่ เจ็ด นะครับ The Slayer Open World นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกม อาร์ พี จี ผสมกันกับแนว Open World ตามชื่อเขาเลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินนะครับเราจะต้องออกไปผจญภัยต่อสู้กับ monster นะครับหรือว่าบอสต่างๆนานานะครับในตัวเกมนะครับก็จะมีชุดเกราะอาวุธให้เราได้เลือกใส่เลือกใช้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครที่ชอบเกมแนวผจญภัยต่อสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเกมนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องของเขานะครับเล่นไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องนะฮะก็เรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ค่อยกินสเปคสักเท่าไหร่นะครับเป็นเกมมาใหม่เลยนะฮะใครที่ชอบเล่นเกมแนวผจญภัยต่อสู้กับ monster กับบอสเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่หกนะครับ Grand Alliance นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะชื่อดังเลยนะครับโดยตัวเกมเนี่ยนะครับจะพาเพื่อนๆเข้าสู่โลกทับกลางสงครามนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับตัวละครเนี่ยมีให้เราได้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับโหมดก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดประลองยุทธแบบจัดทีมฮีโร่สามตัวนะครับมีให้เราได้ปรับเปลี่ยนตัวละครด้วยนะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ย skill ของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆไว้ที่ตัวละครเราก็ได้นะครับเพิ่มความสามารถนะครับสามารถที่จะต่อสู้แบบ real time นะครับนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะตั้งทีมฮีโร่เก้าตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นใน arena ได้อีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกเกมที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะสาวก อาร์ พี จี ทั้งหลายเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่ห้านะครับ Dynasty Warrior นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกม Dynasty Warrior ที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับสำหรับในเวอร์ชันมือถือเกมนี้นะครับเกมนี้นะครับเปิดให้เราลงทะเบียนวันนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปกดอ่าทำแบบสอบถามแล้วก็ลงทะเบียนทดสอบ Closed Beta กันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งเขาจะเปิดทดสอบวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับโดยเกมนี้นะครับก็เป็นเกมต่อสู้เป็นเกมแอคชั่นต่อสู้ในรูปแบบมูโซนะครับใครที่เป็นแฟนๆเกมนี้จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะฮะเป็นตัวเกมภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเล่นแบบแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะครับสะดวกสบายมากๆนะฮะ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวสามก๊กเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะฮะกราฟิกสวยแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะไปลงทะเบียนกันได้นะครับผม เกมที่สี่นะครับ Cyber Age นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกม Open World แห่งโลกอนาคตนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้ครับเป็นเกมมาใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งเปิดทดสอบในเวอร์ชัน beta ใน Play Store ไทยด้วยนะครับราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Open World เลยโดยตัวเกมมีภารกิจที่เราได้ทำนะครับโดยตัวเกมเนี่ยนะครับจะเป็นแบบยุคโคตรไฮเทคเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะนะครับพวกเมืองพวกสภาพภูมิอากาศต่างๆเนี่ยคือมันจะเป็นแบบไฮเทคหมดเลยเกมนี้นะครับเป็นเกมออฟไลน์นะไม่ใช่เกมออนไลน์นะครับใครที่สนใจนะครับใครที่อยากเล่นเกมแบบอ่า Open World แบบยุคแห่งโลกอนาคตนะครับเกมนี้ก็สามารถที่จะโหลดไปเล่นกันได้นะครับตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะครับในตัวเกมเนี่ยยังไม่ค่อยมีระบบอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าใครอยากลองอะไรใหม่ๆก็สามารถที่จะซื้อไปเล่นกันได้นะฮะ เกมที่สาม Sea of Dawn นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี บนบกนะครับเป็นเกมแนวแบบออกท่องเรือนะครับก็คือเราจะต้องออกท่องเรือนะครับไปกับเพื่อนของเรานะฮะออกหาของหาสมบัตินะครับหรือว่าโจมตีเรือฝั่งตรงข้ามปล้นเรือฝั่งตรงข้ามนะครับคือเป็นเกมที่แบบโคตรอิสระเลยนะครับเราสามารถที่จะท่องออกไปนะครับแบบทะเลแบบกว้างใหญ่มากเลยอะเรียกได้ว่าคล้ายกันกับเกมเกมหนึ่งใน พี ซี เลยนะครับแล้วก็พอเราได้ของมาเนี่ยนะครับเราก็เอามาขายเอามาขายให้พวกพ่อค้าบนเกาะนะครับในเมืองก็ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับเกมนี้เพื่อนๆสามารถจะไปลงทะเบียนกันได้นะครับก็คิดว่าน่าจะเปิดทดสอบในเร็วๆนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่สองนะครับ My Hero Academy นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือแนว Action อาร์ พี จี กราฟิกสุดสวยนะครับเป็นเกมที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้จากการ์ตูนดังจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะโดยตัวเกมนะครับก็จะมีภารกิจมี mission ให้เราได้ทำนะครับได้ต่อสู้กับบุคคลนะครับภายในการ์ตูนนั่นแหละนะฮะมีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นเลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับมีระบบไอทงไอเทมต่างๆนะครับตัวละครตัวละครนี่มีหมดเลยนะครับจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเปิดทดสอบด้วยนะฮะใครสนใจก็สามารถที่จะ โหลดไป test กันได้นะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาปิดรับทดสอบหรือยังนะเขาเพิ่งเปิดทดสอบไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับมีโอกาสที่จะเข้า Play Store ไทยมากๆนะครับณตอนนี้นะครับใครที่ชอบเล่นเกม จากการ์ตูนดังจากการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมอันดับที่หนึ่งนะครับ Mission S นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มาใหม่เลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเกมงานดีมากๆนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Action Shooter Battle Royale นะครับก็คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับอาวุธต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไฮเทคมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ ภายในเกมนะครับหรือแม้กระทั่งยานพาหนะเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วก็โคตรไฮเทคมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเกม Battle Royale นะครับซึ่งห้องนึงเนี่ยนะครับสามารถที่จะจุคนได้ สี่สิบ คน ภาพแม่งก็โคตรสวยเวอร์วังอลังการมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครที่มองหาเกม Battle Royale ใหม่ๆ ระบบใหม่ๆเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับรับรองว่างานดีแน่นอนนะครับใครสนใจก็สามารถจะโหลด Apk ไปเล่นกันได้นะครับเกมนี้ยังไม่มีใน Play Store ไทยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตเกมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับอาทิตย์หน้านะครับวันอาทิตย์นะครับสำหรับการอัปเดตเกมเนาะนะครับวันนี้ก็โอเคนะครับไม่มีอะไรมากเนาะหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ